สวัสดีครับ PunCuber นะครับกันวันนี้ก็จะมาเล่นรูบิก 5x5 ตอนมือแบบแข็งอะครับ ก็คือตอนนี้อุณหภูมิประมาณ 19 ถึง 20 องศานะ ตอนนี้ 7:30 ครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ว่าจะมาถ่ายคลิปแบบนี้นะครับ เพราะว่าภาคใต้ที่ผมอยู่ตอนนี้ไม่มีฤดูหนาวนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยอากาศเย็น เพราะฉะนั้นจะมาทำคลิปนี้นะครับ ซึ่งผมเคยเล่น 3x3 แล้ว แต่ว่าเกือบไม่ไหวนะฮะ มาดูกันว่า 5x5 เป็นไงเนาะ แต่ว่าการที่ว่ามาเล่นเฉยๆมันไม่ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมือยังไม่ค่อยแข็งมาก เดี๋ยวผมจะไปปั่นจักรยานให้ลมเย็นๆมันต้านมานะครับ เดี๋ยวไปก่อนนะ โอเค มือตอนนี้คือ เย็นแล้ว เย็น คือแข็งนะฮะผมก็คือเดี๋ยวต่อไปก็ อุ๊ย ล็อก <laughs> รูบิก การเล่นรูบิกลูกใหญ่เนี่ย โอ้โห โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลย <laughs> นะฮะ มือแข็งมากครับ โอเค เหนื่อย นะครับ 3 2 1 เริ่ม คือประมาณว่า ปกติเนี่ย ถ้าฤดูหนาวนะฮะ ช่วงนี้มันจะมีลมจากฝั่งจีนมาเนาะ แต่ว่าพอมาถึงภาคใต้มันก็ ลดลงไปหมดแล้วนะครับ ถ้าแบบพวกอีสานกรุงเทพอะไรอย่างงี้ก็ยัง ถือว่ายังเย็นใช่ไหมครับ แต่ว่ามาภาคใต้ก็ลดลงเนาะ แต่ที่ตอนนี้ มีวันหนึ่งที่ 18 องศานะครับผม โอเค เล่นต่อ Time Lapse เสร็จ center แล้วครับ รู้สึกแบบประมาณว่ามือชามากเลย ทุกคนครับ ตอนที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้เนี่ย รูบิกเนี่ยมันไม่ได้เย็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย รูบิกที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้มันก็ช่วยให้มือผมอุ่นขึ้นนิดนึง นะครับ แล้วก็คือมันก็ไม่ได้หนาวมาก แล้วเดี๋ยวมันก็น่าจะร้อนแล้วนะครับ พอ8โมงก็น่าจะสัก 24 23 24 อยู่แล้ว ตอนนี้ใกล้เสร็จเอ็ดแล้วนะครับ เหลือตรงนี้เนาะ ถึงขั้นตอนของ OL แล้วนะครับ แล้วก็ POL เอ้ย ได้ A G เพิ่ม <laughs> ยากครับ มองยากแล้วแหละ ไม่เหมือนกับ H เพิ่มมองแป๊บเดียวได้เลย เสร็จแล้ว มือก็ ยังเย็นนะครับ แต่ว่าก็คือเย็นแบบร้อนนะเข้าใจไหม เพราะว่ามันร้อนจากรูบิกไงครับ ก็คือ เนี่ยคือประมาณว่า เมื่อกี้ไปปั่นมาใช่ไหมครับ แล้วมันมือมันด้านลมมันเย็น แล้วนี้มาจับรูบิกต่อปะ มันก็รูบิกมันก็ไม่ได้เย็นไง มันก็เลยไม่ได้อะไรมากนะถ้าเกิดอีกครั้งหนึ่งอาจจะแบบเอารูบิกไปแช่ช่อง freeze แล้วก็เอากลับมาเล่น ไม่รู้นะครับผม เพราะว่าวันนี้เขาบอกว่า ผมดูสภาพอากาศมาเมื่อกี้เขาบอกว่า วันนี้เนี่ย เย็น 20 องศานะพรุ่งนี้ก็จะ 21 แล้วต่อไป 22 ก็คือช่วงนี้จะเย็นที่สุดในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นก็ อาจจะไม่ได้มีคลิปนี้อีกนะอาจจะปีหน้าอีกทีหนึ่งเลยนะครับผม โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันได้ด้วยนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรหรือพลาดอะไรในคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมรู้ด้วยนะครับ ไป บาย